สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crab Game ครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ไม่ได้ติดตามคลิปในเพจเนี่ยก็จะไม่รู้นะครับว่าผมนั้นเล่นเกมนี้ไปหลายคลิปมากแล้วนะครับมันเป็นเกมที่สนุกนะครับตลกแล้วก็ปั่นกันจัดๆเลยนะ สำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้นะครับเกมนี้นะครับเขาจะสร้างมาคล้ายๆกับ Squid Game นะครับ Squid Game ก็คือซีรีส์นะจะมีด่านให้เราเล่นนะครับถ้าเกิดเราตายเนี่ยเงินรางวัลมันก็ได้ยิ่งเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นนะแต่อันนี้คือพอชนะก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนะครับก็คือเป็นเกมแบบหนุกๆนะ โอเคสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับออกมาจาก Roblox กันสักคลิปหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
Vô chùm vô đây.
กูเข้ามากูได้ยินเสียงใคร fuck โอเคแล้วคุณผู้ชมวันนี้มันก็จะเป็นหน้าตาในเกมนะครับอุ้ย
Wait, is that Forsaken?
ทำไมกระตุกจังเลย หน้าตาในเกมนะครับมันจะมีด่านต่างๆให้เราเล่นนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเกมฟรีใน
You sound like Forsaken.
Steam นะครับเล่นได้เฉพาะใน คอมนะครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดูนะ
You sound like my mom.
คือตอนนี้เขามีอีเวนต์นะครับเป็นอีเวนต์บอลหิมะนะครับคุณผู้ชมก็จะมีด่านที่ให้เราเนี่ยหยิบบอลหิมะปากันนะครับแต่ด่านนี้นะครับมันเป็นด่านที่ให้เราเนี่ยเอาไม้ไปป้ายคนอื่นนี่แบบนี้นะครับใครมีไม้นะครับจนหมดเวลาเนี่ยคนที่มีไม้ก็จะตัวระเบิดตายนะครับเพราะงั้นทำไงก็ได้ไม่ให้มันมีไม้ไป โอเคมันต้องยืนสู้ไปเพื่อนเอ้ยโอ้โหไม่ทันคือถ้าเกิดจะมีคนมาป้ายไม้ใส่เราคือเราต้องหันหน้าไปสู้แม่งเลยอุ้ย แบบนั้นแหละสวยตอนนี้เหลือผู้เล่นอีกแค่ประมาณ4คนนะครับ4คนที่กำลังสู้อยู่ตอนนี้มีไม้2ไม่มีไม้2และด่านตัดสินนะครับก็คือลาวาเลกนะครับเป็นด่านที่พื้นจะแตกลงไปเรื่อยๆนะ อุ้ยไอหมอนี่เริ่มมาแผ่นแรกคือพื้นแตกใต้ตีนเลย ไปทำบุญมานะเพื่อน ใส่หมวกคือ พื้นมันยังไม่แตกเลยอะ ตบ <laughs> และนี่คือบรรยากาศข้างในเกมนะครับคุณผู้ชมมีต้นคริสต์มาสประดับด้วยเป็นอีเวนต์ของตอนนี้นะครับ มากดตัว E ที่ปุ่มนี่เพื่อ ready ครับโอเค นี่ บอลหยิบขึ้นมา ก็ยัง <laughs> สำหรับด่านนี้นะครับเป็นด่านใหม่ที่ผมนั้นยังไม่เคยเล่นเลยวะ คือไม่ทำอะไรวะ หยิบบอลปากันเหรอ เอ้ยหยิบบอลปากันเหรอ เอ้ยอย่าพึ่ง มาดิ มาดิคือ ใครได้แต้มเยอะกว่าอย่างเงี้ยเหรอ โอเคเราปาหมอนี่ไปเยอะมากแล้วไม่ได้แป๊บนึงเปลี่ยนโอเคใช่ป่าวะ คือผมเข้าใจวิธีเล่นถูกไหมเนี่ย โอ้โหไม่โดนเม้มปากอยู่เมื่อกี้ คือมันให้บอลปากันใช่ไหม โอเคแต้มเราเฮ้ยจุ มานี่ ฝั่งนู้นอุ้ยหลบก่อน โอเค โอ้ยโหแม่งจุกแบบจุกจัด อุ้ยโอ้โหเลือดกูไม่นะลืมไปว่าเกมนี้มันตกในที่สูงแบบเจ็บชิบหาย อย่าปะมึงพลาดแล้วแหละ มึงพลาดแล้วแหละเพื่อน คือไม่รู้ว่าจะชนะยังไงแต่คือผมปาใส่คนอื่นไปอย่างเยอะแล้วตอนเนี้ย โอเคโอเคเราต้องไปตาย28วิ อ๋อคือถ้าเกิดโดนบอลปาเลือดมันลดเหรอทำไมมีคนตายไปเรื่อยๆวะ <laughs> มีคนตายไปเรื่อยคุณผู้ชม โอเคสวยเฮ้ยมันปาดักได้ ปาดักไม่โดน มานี่ดิมานี่ดิ เลือดเราเหลือแค่30เรียบร้อย19 player รอดนะครับ19 player โอ้โหและด่านนี้ คือแม่งยากจัด
Jet revive me.
ยากแบบยากจริงเลยมันจะคล้ายๆพวก Fall Guys ครับด่านเนี้ยแต่คือแม่งจะยากกว่าเยอะ ต้องไปก่อนต้องไปก่อนต้องไปก่อนจุ๊บโอเค Fall Guys Fall Guys Fall Guys สวย สวย อุ้ยอุ้ยไม่ <laughs> แม่ง คือจะไปตบเขาเมื่อกี้ ไม่น่าซ่าเลยชิบหายโอเคเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูความยากของด่านนี้ก่อนนะครับโหแต่เมื่อกี้แบบโง่จริงจะไปตบเขาตายเอง โอ้ นี่ครับคือความยากมันไม่ได้อยู่ตามด่านที่เราไต่เว้ยมันอยู่ตรงที่
Go, go, go!
bro มันอยู่ตรงที่ถ้าเกิดใครเข้าเส้นชัยก่อนเนี่ยคือแม่งจะไปทำตัวแบบ toxic อะ <laughs> มันจะไม่ให้คนอื่นเข้าเว้ยมันสามารถดักตบได้
5 minutes later.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมด่านที่เราเจอนะครับด่านนี้ก็เป็นด่านระเบิดนะครับก็คือมันจะมีบอมเนี่ยอยู่ที่ตัวคนสักคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดคนที่มีบอมเนี่ยเอามาป้ายให้คนที่ไม่มีบอมไม่ได้จนหมดเวลาตัวคนนั้นก็จะระเบิดนะครับ อ๋อเสียงอะไรวะเนี่ย what the fuck ใครมีบอมวะแป๊บนะ ผมไม่ใช่ตัวผมใช่ไหม เอ้ยทำไมทุกคนหนีผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยมึงอย่าตบกูดิ อ๋อคนนั้นมีบอมคนนั้นมีบอมคือยิ่งคนที่ถือบอมระเบิดมากเท่าไหร่เนี่ยรู้สึกว่าบอมมันยิ่งมีเยอะขึ้นนะ น่าใช่นะคุณผู้ชมถ้าเกิดผมไม่ได้มั่วนะ <laughs> นี่แล้วจุดตรงนั้นมันคือจุดที่สามารถแอบได้แบบเนียนๆเห็นไหมเห็นตรงนั้นไหม คือตอนที่ผมเล่นผมไม่แอบตรงนั้นคือแม่งเนียนจัดเลยเว้ยไม่มีใครวิ่งเข้ามาดูเลยอุ้ย อุ้ย ชิบหายละ ชิบหายละผมได้ยินเสียงบอม ผมได้ยินเสียงคน เดินไปไหนก็เจอแต่บอม อย่าไง ไปหาที่ที่มันปลอดภัยพาคุณผู้ชมไปหลบที่ตรงนี้ดีกว่า ที่โม้ไว้นี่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 รูนี้รูนี้รูนี้ เพื่อน แอบด้วยเพื่อน เสียงมึงเด็กแต่ว่า <laughs> เสียงมึงแบบว่าเด็กอินโดจัดๆอันนี้เซิร์ฟที่ผมเล่นคือห้องของอินโดนะครับคือคนไทยไม่ค่อยได้เล่นเลยเว้ยเดี๋ยวนี้ โอเคคนไทยน่าเล่นตอนที่มันบูมแรกๆนะครับ พูดไม่ออกเลยกูเมื่อกี้คนถือระเบิดอยู่ตรงหน้า แล้วมันไม่ไปผมวะ โอเคหรือว่าผมมีเชื้อแล้วเนี่ยไม่มีหรอกไม่มีหรอก อยู่ด้วยอยู่ด้วยใครก็ได้ขออยู่ด้วย จบแล้วแหละ เรียบร้อยโอ้โหรอด29คนเลย ตายไปทั้งหมดประมาณ11คนปะ สำหรับด่านนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นด่านเอาไม้ป้ายกันหรือเปล่าวะ หรือว่าให้หยิบหิมะมาปากันอยู่วะเนี่ย โอเคไม้จริงด้วยโอเคสวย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 อุ้ย ไม่ มาดิมาดิรอป้ายคืนกูรอป้ายคืนไม่ ไป ต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้วเม้มปากอยู่คุณผู้ชมผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับคือคนที่มีไม้แม่งเยอะชิบหาย โอเคโอเคอยู่นี่ไปอยู่นี่ไป ชึบ ลงไปลิกกี้ขออยู่ได้ไหมเล่าลงไป อุ้ยชิบหายแล้วมัวแต่แกล้งคนอื่น อ๋อผมไม่มีไม้ผมไม่มีไม้ <laughs> คิ้วโดนเฟี้ยงไม้ใส่ โอเค ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนดีกว่าอยู่ที่สูงกว่าดีกว่าครับโอเคคนมีไม้แม่งเยอะจัดจัด เยอะจนแบบน่ากลัว3 2 1เรียบร้อย เอ้า กูมีไม้อยู่ในตัวแหละ กาสจัม <laughs> ด่านแม่งแบบ <laughs> มันพากันยับแน่คุณผู้ชมแล้วดูคนแล้วคน40คนไม่ต้องมาเล่นด่านนี้ คือแบบยังไงก็โดนตบบอกเลย <laughs> ยังไงก็โดนตบ โอ้แผ่นแรกรอดแล้วโอเค ไม่ใช่ คือถ้าเกิดยิ่งไปช้าเราก็ยิ่งโดนดักตบเว้ยคือแบบยังไงก็ตายอ่ะ ตายแน่ๆอ่ะ ปักไปดิไปดิ <laughs> ไปดิไปกันดิวะไปกัน <laughs> โอเคซ้ายซ้ายนะครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเล่นอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็ค่อยจบคลิปกันนะด่านต่อไปนี้นะครับจะเป็นด่านสุดท้ายของคลิปในวันนี้แหละแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเกมหน้าเนี่ยจะเจอกับคลิปอะไรเกมอะไรนะครับก็ฝากคุณผู้ชมติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวคือมึงได้ด่านเดิมอีกแล้วเหรอ หรือว่าผมเข้าห้องที่มันเป็นห้อง custom มาวะ <laughs> คือมันสามารถ custom ห้องเลือกด่านอะไรอย่างงี้ได้เว้ยคุณผู้ชมคือผมว่า มันใช่แน่ๆ <laughs> ห้องนี้แม่งเล่นแต่ด่านกระจกกันแน่ ซ้ายนะครับแล้วก็ต้องเป็นอันขวาเพราะว่าอันซ้ายแตกไปแล้วโอเคขวาอีกอันนึง ขวาอ๋อไม่ใช่ซ้ายขวาซ้ายครับคุณผู้ชม โอเคโอเค ซ้ายอุ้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 ยโปเหรอเกมแบบนี้มึงยังแฮกอีกเหรอเพื่อน โอเคโอเคอย่าผลักอย่าผลัก อย่าผลักอย่าผลัก จุ๊บ อย่าผลักโอเค จุ๊บ โอเค ไปโอเคต้องรอด สวยจุ๊บโอ้ มือสั่นมือสั่น โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะอย่าพึ่งเอ้ยมึกแล้วมึกไปกูจะ ทำไมไม่ลอยกระโดดทีละคนนะเพื่อน โอเคนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับผมสำหรับนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับโอ้โหสุดท้ายเราสุดท้ายกูก็ไม่ชนะเหรอ